สวัสดีครับ พามาชมแปลงหญ้าแพงโกล่า ดูนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผมดู อีกสักรอบหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับเขียวเลย เขียวมาก ก็มีรอยวัว มากินบ้าง <laughs> ถือว่าเรื่องปกตินะครับ เขียวไปหมดนะครับบรรยากาศ นี่คือหน้าแล้งนะครับ นี่คือหน้าแล้งบรรยากาศข้างๆ นี่คือหน้าแล้งบรรยากาศข้างๆดินก็ยังชุ่มอยู่นะครับ บริเวณที่ชุ่มก็ชุ่ม ให้น้ำรอบเดียวนะครับนี่ โดนน้ำแค่รอบเดียวเท่านั้น โดนน้ำแล้วก็ ข้างล่างก็จะมีความชุ่มชื้นนะครับก็ยัง ชุ่มอยู่ ก็ยังถือว่า ข้างล่างก็ยังชุ่มอยู่นะครับ ช่วงเช้าๆก็จะมีน้ำค้างน้ำหมอก มีน้ำค้างน้ำหมอก แต่ถึงเวลาก็ต้องตัดนะครับ ตอนนี้อายุหญ้าได้ประมาณสี่ไอ้ได้สามสิบห้าวันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้ครบสี่สิบห้าวันก่อนผมถึงจะเอารถมาตัดนะครับ ถ้ายาวกว่านี้โปรตีนมันก็จะลดลงนะครับ เลยต้อง ตัดช่วงอายุหญ้าที่สี่สิบห้าวันนะครับ ยาวบ้างไม่ยาวบ้างก็ถึงเวลาก็ต้องตัดนะครับ เดี๋ยวครับเพื่อน ถึงเวลาก็ต้องตัด เมื่อหญ้าได้อายุสี่สิบห้าวันนะครับ ตัดเพื่อให้เขาได้เกิดขึ้นมาใหม่นะฮะ สี่สิบห้าวันตัดครั้งหนึ่งนะครับ ให้กิน ทำหญ้าสดบ้างหญ้าแห้งบ้างนะครับ ต้องให้น้ำอีกสักรอบนึงนะครับแล้วก็ หว่านปุ๋ย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลผลิตบริเวณนี้ต้อง ให้ปุ๋ยหน่อย โอเคครับประมาณนี้